บุญในกุศลที่คุณโยมทุกท่านได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดปันเสาของเราในวันนี้ คุณโยมทุกท่านอย่างที่เราท่านทั้งหลายได้รับฟังท่านอาจารย์พระมหาอาวรณ์ภูริปัญโย ท่านอาจารย์เจ้าอาวาสณสถานที่แห่งนี้ ได้กล่าวไปว่าในช่วงเวลาเข้าพรรษา ถือว่าเป็นในช่วงของเวลาการละทาน ก็คือเป็นเวลาที่เราทุกท่านนั้นจะได้ร่วมกันในการสะสมซึ่งปุญญาบารมีธรรม ทำคุณงามความดีให้กับตัวของเราท่านทั้งหลาย คุณโยมหลายๆท่านก็เข้ามาถามเหมือนกัน ถามว่าท่านอาจารย์ อย่างตัวของดิฉันเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาทำบุญสักเท่าไหร่ อยากจะทำบุญ เล็กๆแต่ว่าได้บุญเยอะๆนั้นจะทำอย่างไร ถ้าหากเราจะพูดตามความเป็นจริงในทาง ที่เราท่านทั้งหลายสามารถพิสูจน์กันได้แล้ว อะไรก็ตามแต่ถ้าเราจะได้เยอะเราก็ต้องทำให้มันเยอะๆถึงจะได้ ถ้าหากว่าเราทำน้อยเราก็ไม่มีทางที่จะได้เยอะเช่นเดียวกัน ในทางพระพุทธศาสนาของเราก็เช่นเดียวกันคุณโยมทุกท่าน ถ้าเราอยากจะได้บุญให้มันมากก็ต้องหมั่นที่จะพิจารณาทำคุณงามความดีให้มันมากตามเช่นเดียวกัน แต่สำหรับคุณโยมทั้งไหน ที่คิดว่าเอ๊ะแล้วมีทำลักไหมที่จะเข้าไปสู่การทำบุญได้น้อยๆและได้บุญเยอะๆมันมีไหม ในทางพุทธศาสนามีเช่นเดียวกันคุณโยมทุกท่าน ก็คือบุคคลที่ได้ทำบุญกับพระอรหันต์ที่กำลังเข้าออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆแม้ว่าถวายไข่เพียงแก่นเดียวอานิสงส์ก็ยิ่งใหญ่อย่างมหาศาล แต่ถามว่าเราที่เป็นปุถุชนคนธรรมดาจะรู้ได้อย่างไร ว่าบุคคลใดที่เป็นพระอรหันต์ที่กำลังออกมาจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆยิ่งถือว่าเป็นการยากยิ่งที่เราทุกท่านนั้นจะได้ทำบุญกับพระอรหันต์เหล่านี้ได้เพราะอย่างนั้นจึงถือว่าเป็นการยากที่จะทำบุญน้อยๆและได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราบอกเอาไว้อย่างนี้คุณโยมทั้งหลาย เราท่านทั้งหลาย บุคคลทั้งใดที่ได้บูชา อย่างพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านของตัวเอง บุคคลนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่ได้สร้างบุญที่ยิ่งใหญ่แล้ว พระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านของเราก็คือพ่อแม่ของเรานั่นเองคุณโยมทุกท่าน ถ้าหากเราท่านทั้งหลายมีโอกาสได้ทำบุญกับพระอรหันต์ที่ออกจากนิโรธสมาบัติอันนี้ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ แต่เราก็คงจะไม่มีโอกาสหรือว่าหาโอกาสได้ยากยิ่งที่จะได้ทำบุญอย่างนั้น แต่โอกาสที่ดีอีกประการหนึ่งที่เราจะได้บุญที่ยิ่งใหญ่ก็คือการทำบุญกับพ่อแม่ของเรา อันนี้ยิ่งเราทำบุญกับพ่อแม่ที่เป็นบุคคลให้อุการอุปการะให้การดูแลเราท่านทั้งหลาย อย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าของเราบอกเอาไว้ว่าอานิสงส์จะยิ่งใหญ่ส่งผลให้หลังจากที่ได้ตายละขันจากโลกนี้แล้วบุคคลที่ดูแลพ่อแม่จะไปเกิดบนสวนสวรรค์ชั้นฟ้าอยู่ด้วยอานิสงส์จากการ บูชาซึ่งคุณของบิดามารดา อันนี้แหละคุณโยมสาธุชนทุกท่านเราท่านทั้งหลายมีโอกาสทำบุญที่ยิ่งใหญ่เพียงแค่เราใส่ใจ บุพการีชนที่อยู่ใกล้ ตัวของเราอันนี้อานิสงส์ก็จะกลับมาสัมพิทักษ์รักษาเราท่านทั้งหลายเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นสาระทางคำสอนสั้นๆที่นำมาฝากเราทุกท่านในวันนี้ ในวันนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติมาจนเป็นตปะเดชะเป็นพระบัติปัจจัยกลับมาสัมพิทักษ์รักษา คุณโยมสาธุชนทุกท่านให้ประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันได้แก่อายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกๆคนทุกๆท่านด้วยเทอญ